สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และพี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ วันนี้บุษกรมีความชัดเจนเกี่ยวกับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่งมาฝากเพื่อนๆค่ะ หลังจากเมื่อวานครม.อนุมัติเห็นชอบไปแล้วนะคะ ในวันนี้ทางธกส.ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนา โดยจะมีการประมวลผลข้อมูลเพื่อตรวจสอบบัญชีเงินฝาก สำหรับเกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่มีสมุดบัญชีเงินฝาก ก็ให้รีบดำเนินการเปิดบัญชีได้เลยนะคะ โดยเปิดบัญชีกับธกส.ประเภทออมทรัพย์เท่านั้น สามารถเปิดบัญชีได้ที่ธกส.ทั่วประเทศ เพื่อเตรียมพร้อมในการรับเงินโอนจากทางธกส.ค่ะ จากนั้นในวันที่ สาม ธันวาคม คณะกรรมการธกส.จะให้ความเห็นชอบตามผลข้อมูล และทางธกส.จะเตรียมการโอนเงิน หลังจากมีมติเห็นชอบจากคณะกรรมการธกส.แล้ว โดยมีกำหนดวันที่โอนเงินดังนี้ค่ะ วันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคม หกสี่ จะโอนเงินสำหรับงวดที่ หนึ่งถึงเจ็ด และวันที่ เก้า ธันวาคม หกสี่ จะโอนเงินสำหรับงวดที่ แปด ดังนั้นขอให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน มั่นใจและเตรียมรับเงินกันได้เลยค่ะ ธกส.ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกร ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า แน่นอนจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับทราบข่าวใหม่ๆ และชมคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ